หนูกินหนูกินหนูกินเยอะเหมือนกันค่ะขุดได้เยอะแล้วค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆค่ะพรุ่งนี้ฝนจะตกแล้วนะคะวันนี้เลยจะพามาดู บุญสมเพาะถั่วลิสงเอาไว้ค่ะถั่วลิสงจัมโบ้ถั่วลิสงใหญ่นะคะ เลยเพาะเสร็จแล้วจะมาพาไปปลูกเลยค่ะวันนี้เอารถไถน้อยมาไถด้วยค่ะเด้อเห็นบอกค่ะ เอารถไถน้อยมาไถแล้วก็ อะไรนะคะขุดหลุมไม่เสร็จแล้วค่ะจะพามารดมันแห้งๆเมื่อเช้าไม่ได้รดน้ำมันทิ้งเอาไว้ค่ะ จะพามา รดน้ำหน่อยเพื่อที่ไม่เวลาถอนเพาะเอาไว้อย่างนี้ไม่เอาบ้านเราส่วนใหญ่จะไม่เพาะนะคะจะ ปลูกลงดินเลยแต่ว่าที่นี่ก็ปลูกลงดินก็ได้ค่ะแต่ว่าบุญสมปีนี้ยุ่งๆก็เลยเพาะทิ้งๆ เสร็จแล้วนะ อันนี้สูตรนี้ค่ะ ใส่มะเขือเทศได้ใส่ผักหลายสายพันธุ์ได้ค่ะตอนนี้จะหว่านปุ๋ยสักหน่อยนะคะต้นหนึ่งก็ประมาณใกล้ๆอ่ะครึ่งกำมือนะคะตอนนี้บุญสมไถเองค่ะวันนี้ ปลูกถั่วลิสงจ้ามาเด้อก่อนฝนจะตก เร่งปลูกถั่วลิสงถั่วลิสงเพาะเพาะเพาะอะไรนะคะเพาะต้นนะคะไม่ใช่ปลูกด้วยเมล็ด ปลูกเพาะต้นปลูกค่ะเพราะว่าบุญสมไม่ค่อยจะมีเวลา เลยเพาะเอาต้นแล้วก็มาลงหลุมเลยค่ะ จะง่ายกว่า วันไหนว่างเราค่อยปลูกวันไหนไม่ว่างก็ไม่ต้องปลูกนะคะถ้าเราเพาะต้นไว้อย่างนี้แล้วก็จะปลูกง่ายเลือกวันปลูกได้ค่ะ ก็ได้ดีอยู่เหมือนกันค่ะไม่แตกต่างกับ อ่าเพาะลงดินค่ะเพาะลงดินบางทีก็จะมีอีกามากินค่ะแต่ว่าถ้าเป็นต้นอย่างนี้ไม่ค่อยไม่ไม่กินค่ะ กินน้อยบางทีก็จะมาถอนต้นเล่น แต่ว่าก็น้อยกว่าปลูกเมล็ดนะคะถ้าปลูกเมล็ดนี่มีโอกาสเสี่ยงกับอีกามากค่ะ อีกาเยอะ พอเป็นเมล็ดแล้วก็จะเป็นหนูยักษ์มากินค่ะ อะไรก็ลำบากอยู่ที่ญี่ปุ่นอ่าสัตว์โลกเยอะค่ะสัตว์โลกผู้น่ารัก ตอนนี้ก็เลย พรุ่งนี้ค่ะเห็นเขาบอกว่าฝนจะตกค่ะเลยปลูก ถั่วลิสงไว้หน่อยเพาะไว้หลายถาดเหมือนกันค่ะประมาณสิบกว่าถาด ตอนนี้ก็เลยมาปลูกหน่อยเมื่อกี้นี่มาคนเดียวค่ะตอนนี้มีมาสองคนแล้วค่ะ เอาพันธุ์มาให้ แล้วก็มาถ่ายวิดีโอให้ด้วยค่ะ พันธุ์ก็สวยอยู่เหมือนกันนะคะต้นก็งามอยู่ เพาะใส่หลุมเล็กๆค่ะไม่ใช่หลุมใหญ่นะคะ เพาะใส่หลุมเล็กๆทุกปีบางปีก็จะปลูกเอ่ออ่าที่สวนเลยค่ะแต่ว่าปีนี้ปลูก ในหลุมก่อนค่อยมาลงสวนค่ะ แล้วแต่สถานการณ์นะคะ แล้วแต่ยุ่งน้อยยุ่งมาก ปีนี้อะไรฝนตกบ่อยค่ะเลยไม่มีไม่ค่อยจะมีเวลามาปลูกที่สวนเลยเพาะที่หลุมเวลาเราเพาะต้นนี้ฝนตกก็เพาะต้นได้ในในร่มค่ะ เลยจะง่ายกว่า แล้วก็เวลาปลูกเอ่อ ก็มาเลือกปลูกวันที่เราสะดวกค่ะ แต่ว่าก็ต้อง ต้องลงทุนหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องซื้อดิน <laughs> ถ้าเราปลูกใส่หลุมนะใส่อะไรนะคะ ใส่ใส่กระถางค่ะ แต่ถ้าเราปลูกลงหลุมเลยไม่ต้องไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้เงินค่ะ ไม่ต้องใช้เงินเยอะ แต่อย่างนี้เราต้องซื้อดินมา มาลงมาเพาะใส่หลุมค่ะ แต่ก็มีโอกาสอ่างงอกมาให้ทุกๆหลุมค่ะ ถ้าเราปลูกอย่างนี้จะไม่จะไม่มีต้นตายนะคะ จะดีกว่าจะดูแลง่าย แล้วก็หญ้าจะเกิดน้อยมากค่ะ ถ้าเราเพาะในดินแล้วก็หญ้าจะเกิดเยอะ บางทีก็ถอนหญ้าไม่ไหวค่ะ แต่ปลูกอย่างนี้จะง่ายค่ะ หญ้าจะเกิดน้อยหน่อย แต่ถ้าปลูกเอ่อ ลงดินเลยมีหญ้าเยอะค่ะ ที่ญี่ปุ่นฝนตกบ่อยแล้วก็หญ้าจะขึ้นเยอะ ไม่เหมือนเมืองไทยแล้วนะคะ ปลูกแล้วไม่ธรรมดาจะไม่รดน้ำค่ะ เพราะว่าญี่ปุ่นฝนตกเยอะ ไม่ต้องคอยรดน้ำนะคะ แล้วก็มีฉีดยาด้วยบ้าน Bunsom ปลูกธรรมชาติค่ะ ไม่ไม่เคยฉีดยาถั่วลิสงนะคะ ปลูกธรรมชาติ บางปีก็ได้พรวนบางปีก็ไม่ได้พรวนดินนะคะ เวลายุ่งๆก็ไม่ได้ทำค่ะ เอาเวลาที่ไม่ยุ่ง เวลายุ่งๆก็ไม่ทำ ปลูกปีนี้ปลูกมากกว่าทุกปีหน่อยค่ะ ปีนี้จะปลูกเยอะกว่า เพราะว่าเพาะต้นได้เยอะอยู่เหมือนกัน ทุกปีถ้าปลูกเมล็ดนี่ก็จะไม่ค่อยปลูกเยอะเท่าไหร่ค่ะ เหนื่อยมาก็หยุด แต่ก็เก็บเมล็ดเอาไว้เองค่ะ ไม่ได้ซื้อเขานะคะ พอดีอะไรนะ คนทำสวนก็ให้มาตั้งหลายปีแล้วค่ะ ก็เลยมาเก็บเม็ดเอง เพาะเม็ดเองค่ะ ก็ขึ้นให้ดีอยู่เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องเสี่ยงกับการที่ไม่งอกนะคะ ถ้าเราเพาะอย่างนี้จะดีกว่า จะได้แน่นได้แน่นอะไรนะคะ ได้แน่นทุกหลุมค่ะ แต่ถ้าเราปลูกเมล็ดนี่จะจะมีเม็ดเน่านะคะจะมีเมล็ดเน่า แต่ปลูกอย่างนี้อ้าไม่เน่าค่ะ ถึงจะเป็นต้นเล็กก็ปลูกได้นะคะ ได้เยอะได้เยอะ แต่ก็ ต้นไหนเล็กก็แถมไปปลูกสักสองต้น <laughs> จะได้มีเพื่อน ต้นเล็ก อืม ปลูกง่ายอยู่เด้อค่ะ สวนนี้เป็นสวนดินทรายค่ะ ปลูกง่ายๆปลูกไม่ยากหรอกค่ะ ไม่ใช่สวนดินเหนียว เวลาขุดก็ขุดง่ายค่ะ มีรากเยอะเยอะค่ะ มีรากเยอะอยู่เด้อค่ะเด้อ เสร็จแล้วเด้อค่ะ ปลูกแล้วแหละหว่านยาพร้อมเด้อค่ะมื้อนี้มื้อฝนสิตก หว่านยาด้วย แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ปีนี้ปลูกเยอะกว่าปีที่แล้วเยอะเหมือนกันค่ะ เวลาขุดจะเหนื่อยหรือเปล่าไม่รู้เนาะทำเยอะ ปีนี้ทำเยอะกว่าทุกๆปี ใกล้ๆครึ่งหนึ่งค่ะ ต้นมันงามงานก็เหลือพันอยู่นิดหน่อยค่ะ เหลือพันอยู่นิดหน่อย แต่ว่าไม้ปลูกค่ะ เหลือพันอยู่นิดหน่อย ต้นเบลเลอร์บลล่าเหมือนกันค่ะ บายบายจ้า